สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงลี่หลิง วันนี้นะคะก็จะมาตอบ 5 ข้อสงสัยเกี่ยวกับยาคุมกำเนิด ข้อ 1 ค่ะ ยาคุมกำเนิดคืออะไร ยาคุมกำเนิด 1 เม็ดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฮอร์โมน 2 ชนิดคือเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสตินนะคะ ซึ่งมันก็จะคือฮอร์โมนผู้หญิงนั่นแหละ ส่วนสัดส่วนนะก็แตกต่างกันตามแต่ละยี่ห้อนะ 2 ยาคุมกำเนิดออกฤทธิ์ยังไง หน้าที่หลักนะคะของมันเลยก็คือช่วยยับยั้งการตกไข่ของผู้หญิงค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้หญิงไข่ไม่ตกแล้วนะ เวลาเรามีอะไรกับผู้ชายนะคะ เวลาอสุจิมันเข้ามา มันก็ไม่สามารถที่จะปฏิสนธิได้เพราะมันไม่มีไข่นั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เฮ้ยเดือนนั้นไข่ตกแล้วแบบเราก็มีอะไรกับผู้ชายนะอสุจิเข้ามาปฏิสนธิแล้วนะคะ ยาคุมกำเนิดก็มีฤทธิ์ช่วยทำให้เยื่อบุผนังมดลูกนะมันอ่อนแอ เพราะฉะนั้นตัวที่มันปฏิสนธิกันแล้วนะคะ มันจะไปฝังตัวที่มดลูกก็ฝังไม่ได้ละค่ะ 3 เราจะเลือกยาคุมกำเนิดยังไงนะคะ ต้องบอกว่าในร้านยานะคะ น้องเนี่ยมีหน้าตาเยอะมากนะคะ หลายยี่ห้อหลายสีสันนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ในการเลือกคือขึ้นอยู่กับเราอยากได้อะไรนะคะ ถ้าอยากได้คุมกำเนิดป้องกันการท้องนะคะ ทุกยี่ห้อเนี่ยประสิทธิภาพไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่แตกต่างกันที่ราคา เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นมันมีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยแบบ 400-500 เลยเนาะทำไมบางตัวถึงแพง เพราะว่าบางตัวมันมีฮอร์โมนบางชนิดนะคะ ที่ช่วยเรื่องของผิวพรรณด้วยเรื่องของการลดสิวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามที่ต้องการค่ะ 4 กินยังไง ง่ายๆนะคะ คือประจำเดือนวันแรกมาเมื่อไหร่ กินวันนั้นวันแรก ประสิทธิภาพจะดีสุด แล้วก็กินต่อเนื่องทุกวันอย่าลืมกินยานะจ๊ะ นี่บางแผงอ่ะบางยี่ห้ออ่ะข้างหลังเขาก็จะเขียนเลยนะแบบ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์บางยี่ห้อก็จะเป็นวันที่ 1 2 3 4 5 นะคะ เราก็ดูตามเลขหรือว่าตามวันด้านหลังแผงได้เลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินเราแบบลืมกินยานะคะนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้วิธีการคุมกำเนิดอย่างอื่นร่วมด้วยเช่น ให้ผู้ชายใส่ถุงยางอนามัยด้วยนะคะ ป้องกันไปก่อนจ้ะข้อ 5 ค่ะ ข้อระวังของยาคุมกำเนิด บางคนนะคะ อาจจะใช้ยาคุมกำเนิดแบบผิดวิธี ยาคุมกำเนิดมี 2 แบบ แบบที่กินทุกวันต่อเนื่องเป็นเดือน กับแบบฉุกเฉิน บางคนนะคะ ก็เอาแบบฉุกเฉินเนี่ยมากินแบบเป็นระยะยาว ต้องบอกว่าไม่ได้นะ เพราะว่ามันเกิดผลเสียมากกว่าผลดี ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเอาไว้ใช้เฉพาะกรณีที่มีอะไรกันแล้วแบบ ป้องกันดีแล้วแล้วมันอาจจะแบบผิดพลาดไป เช่นถุงยางอนามัยแตกนะคะ หรือถูกข่มขืนเนี่ยเราก็สามารถใช้ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินได้ แต่มีข้อจำกัดคือเดือนหนึ่งไม่สามารถกินเกิน 2 กล่องได้นะคะ เตือนแล้วนะเพื่อนๆ เตือนไว้ตรงนี้เลยนะคะ ห้ามเกิน 2 กล่องต่อเดือน ทั้งหมดนี้นะคะคือ 5 ข้อสำคัญเกี่ยวกับยาคุมกำเนิดค่ะ เรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ไว้เลยค่ะ